โดยกิจกรรมงานบุญนะครับได้มีการถ่ายทอดสดผ่านระบบซูมออนไลน์และผ่านทางสถานี GBN โดยมีพุทธศาสนิกชนทั้งในและต่างประเทศเข้าร่วมประกอบบุญญกริยาผ่านระบบออนไลน์ด้วย โดยในวันนี้ครับก็มีคณะท่านเจ้าภาพนำกล่าวคำถวายต่างๆดังต่อไปนี้นะครับ พิธีกล่าวคำถวายปัจจัยไทยธรรม พิธีกล่าวคำถวายรัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ พิธีกล่าวคำถวายข้าวสาร พิธีกล่าวคำถวายยารักษาโรค พิธีกล่าวคำถวายปัจจัยสี่ และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน จากนั้นนะครับผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพณศูนย์กลางพิธีได้น้อมนำพระไตรไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปีติใจในบุญ ซึ่งในวันนี้คณะศรัทธาสาธุชนนะครับก็ได้มาร่วมกันประกอบบุญญกริยาโดยการถวายทานด้วยใจที่บริสุทธิ์ด้วย สำหรับการถ่ายทอดสดนะครับพิธีถวายสังฆทานผ่านระบบซูมออนไลน์แล้วก็ผ่านทางสถานี GBN นะครับจะจัดขึ้นเป็นประจำทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ในช่วงเวลา 10 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย โดยคุณผู้ชมก็สามารถเข้าร่วมกันนะครับในการประกอบบุญญกริยาทั้งการทำทาน รักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะมีใบหน้านะครับมาปรากฏบนหน้าจอณศูนย์กลางพิธี ก็สามารถเข้าร่วมได้ที่ระบบ Zoom ออนไลน์ก็คือลิงก์ zoom072.com ห้องสาธุชนทั่วไปนั่นเองครับ ในวันนี้บุญ News มีบทสัมภาษณ์นะครับของผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพที่ได้มาร่วมกิจกรรมงานบุญในวันนี้ ความปลื้มปีติใจจะเป็นอย่างไร ไปร่วมติดตามรับฟังแล้วก็อนุโมทนาบุญกันครับ
พอมาอยู่ในศูนย์กลางพิธีอะค่ะ ความรู้สึกปลื้มปิติเดิมๆก็กลับมา ได้เห็นเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกคนที่รักในบุญ มาอยู่ท่ามกลางผู้มีบุญนะคะ มันทำให้เรารู้สึกปิติใจ แล้วก็บรรยากาศพี่ๆน้องๆนะคะ ให้ความอบอุ่นมากมาย ส่วนการรักษาระยะห่างของทางราชการวัดของเราก็ยังคงรักษามาตรการโควิดอยู่อย่างเคร่งครัดนะคะ เพราะฉะนั้นปลอดภัยไร้กังวลทุกสิ่งอย่างค่ะ ขอเชิญเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกัลยาณมิตรทั่วโลกนะคะ ให้เข้ามาทำบุญสั่งสมบุญ เราจะได้ปลื้มปิติในบุญเหมือนบรรยากาศเก่าๆ กลับคืนมาค่ะ ส่วนท่านใดที่อยู่ห่างไกลไม่สามารถเดินทางเข้ามาอยู่ในสถานที่บรรยากาศจริงนะคะ วัดของเราก็เปิดซูมให้กับทุกท่านได้สั่งสมบุญเสมือนหนึ่งอยู่ในบรรยากาศของวัดได้จริงๆนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ค่ะ เราสั่งสมบุญได้ผ่านซูมออนไลน์ได้ตลอดเวลานะคะ เราจะได้อยู่ในบุญ 24 น.ด้วยกันค่ะ
มาเมืองไทยนะคะ แล้วก็ได้มากราบพระมหาธรรมกายเจดีย์ได้มาถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ได้มาถวายพระไตรจีวร มารับบุญกองทุน รัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ปลื้มค่ะ มีความสุขมากๆค่ะ พี่ๆอุบาสิกาทุกคนก็ น่ารัก ต้อนรับขับสู้อย่างดีค่ะ แล้วก็มันเหมือนกับ ว่าเราได้กลับบ้าน ได้มาบ้านจากที่แบบ3ปีมัน เหมือนมันขาดอะไร แต่ว่าพอเราได้กลับมาอีกทีนึง มันก็เหมือนกับแบบ มันคือความสุขจากปกติก็อยู่ทางยุโรปใช่ไหมคะ ก็จะตื่นเช้าหน่อยเข้าซูม แต่ความรู้สึกมันก็อยู่คนเดียวเนาะ ก็ปลื้มในอีกระดับหนึ่ง แต่ที่นี่ได้มาเห็นหมู่คณะ ได้มาเห็นพี่ๆทุกท่าน ก็มีความสุข มันปลื้มเป็นหลายๆเท่าอะค่ะ
วันนี้ก็มีความยินดีมากครับ มีความปลื้มใจมาก ได้พาทีมงานนะครับ มาร่วมสั่งสมบุญ ดีใจมากเลยครับที่ช่วงนี้เนี่ยพอสถานการณ์ผ่อนคลายนะครับ ก็เลยได้พาทีมงานกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอพาทีมงานมาก็สิ่งที่ได้นะครับ ก็คือมีเขาเรียกว่ามีความพร้อม มีได้พักเบรก ได้ชาร์จแบตได้ผ่อนคลาย แล้วก็ มีจิตใจที่ แจ่มใสนะครับ มีความพร้อมในการที่จะไปเจอกับปัญหาอีกรอบนึง มีความสามัคคี มีความใจเย็นขึ้นนะครับ แล้วก็ได้สั่งสมบุญ แล้วก็หลายๆคนก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นครับ จากที่ใจร้อนก็ใจเย็นขึ้น เขาเรียกว่าสร้างบรรยากาศที่ดี ในโรงงานมากขึ้นครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับว่า ทั้งท่านที่มาด้วยตัวเองหรือว่ามีบริษัทหรือว่ามีห้างร้านนะครับ ถ้าพาทีมงานมาได้เนี่ยผมว่าจะเป็นประโยชน์อย่างมาก ก็อยากเชิญชวนมาทั้ง ที่วัดแล้วก็ถ้าไม่สะดวกก็มาทางออนไลน์ก็ได้นะครับ